สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำมาอัปเดตมาอัปเดตได้เห็นภาพนี้กับการประชุมเตรียมความพร้อมของหมอลำใจเกินร้อยนะครับบอสบอยซอแอนแล้วก็พร้อมด้วยครูเบลแล้วก็กระป้อดีไซน์นะครับผู้ที่มาดูแลในเรื่องของชุดแล้วก็งานโชว์ให้บอสบอยกับซอแอนนี่ฤดูกาลที่แปดฤดูกาลที่ยังอยู่นี่แหละที่ผ่านมา ก็เบิ่งแล้วประสบความสำเร็จเบิ่งแล้วสวยเบิ่งแล้วงามผ่านว่าจังสั้นล่ะพี่น้องดังนั้นปีนี้ปีที่เก้า บอสบอยซอแอนก็เลยให้ความไว้วางใจกับ นะครับครูเบล กับกระปอดีไซน์คือเก่าในเรื่องของการดูแลงานโชว์ต่างๆแล้วก็รูปแบบการแสดงเรื่องชุดเรื่องหยัง นะครับก็เลยเห็นภาพนี้ล่าสุดนั่นล่ะมื้อวานก็ก้าวเข้าสู่ปีที่เก้านะครับอย่างมั่นคงเพิ่นว่าอย่างมั่นคงอย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนสำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยก็บ่ได้หยุดพัฒนาเด้นะครับล่าสุดนี่บอสบอยนี่ได้เตรียมรถปรับอากาศนะครับรถปรับอากาศรถแอร์เด้ บ่แม่นแอร์บ้านได้เป็นรถปรับอากาศเลยนะครับเตรียมไว้ทั้งหมดนี่หาคัน หาผู้บริษัทมาร่วมงานเรียบร้อยแล้วนะครับบอสบอยก็แจ้งแล้วว่า ฤดูกาลหน้านี่ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนี่สิได้นั่งรถแอร์สบายสบายเย็นๆนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมานี่อากาศมันร้อนคักอีหลีพี่น้องดังนั้นผู้บริหารหรือว่าอย่างบอสบอยซอแอนก็เล็งเห็นตรงจุดนี้นะครับแล้วก็รถที่ใส่งานของวงนี่มันก็เก่านะครับต้องซ่อมบำรุงดูต้องรับผิดชอบนะครับยามรถเสียรถห่างต่างๆดังนั้น บอสบอยกับซอแอนก็เลยพูดคุยกันตัดสินใจที่สินะครับเป็นการเซารถปรับอากาศนะครับมาใส่ในฤดูกาลหน้าโอ้ คือสิเย็นคือสิสบายแท้เนาะบัดนี้ดีใจนำทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับนี่แหละคือผู้บริหารเล็งเห็นนะครับถึงผลกระทบเล็งเห็นถึงการใช้ชีวิตของบุคลากรในวงนะครับสิให้สบายขึ้นโอ้ยินดีนำยินดีนำพี่น้องรอติดตามนะครับแต่ว่าวันที่ยี่สิบหกนี่สิปิดฤดูกาลก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเด้อส่วนอัปเดตตอนนั้นก็คือน้องเพชรน้องพลอยนะครับเดินทางกลับฮอดบ้านอยู่ขอนแก่นแล้วหลังจากที่ไปออนทัวร์นำป้าป๋านะครับนำบอสบอยอยู่กรุงเทพนะครับโอ้เป็นอาทิตย์ผุนพี่น้องล่าสุดนี่ก็น้องเพชรน้องพลอยนี่ก็กลับมาบ้านอยู่ขอนแก่นแล้วก็อุ้ยห่าวดองๆคือเก่าล่ะพี่น้องบ่เชื่อไปเบิ่งไปเบิ่ง
เพิ่นน่ะเออมีความสุขน่ะอ้า
และนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าของน้องพลอยน้องเพชรนะครับก็สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ล่ะ <laughs> นะครับน้อง พลอยก็เพิ่งตื่นนอนใหม่กันเลย บ่ทันได้สดชื่นปานใดนะครับกำลังเพิ่งตื่นนอนใหม่ส่วนมื้อนี้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเล่นอยู่โคราชโคราชบ้านเองบ้านฉันนะครับอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจเด้อพี่น้องอยู่ทางโคราชมื้อนี้เป็นงานฟรีนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิมาอัปเดตข่าวสารให้เบิ่งนี่ละเลาะวงนั้นเลาะวงนี้นะครับเลาะความน่ารัก มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน